นี่ครับลงรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถึงที่แล้วครับ กินหญ้า
Just who we are meant to be in this galaxy.
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับ ที่บ้านปางกูครับนนอำเภอโนนสังครับหนองบัวลำพูนะครับ นี่นะครับดูทาง ที่จะเอาเข้าไปเอาที่จะเอาวัวลงนะครับ ผมดูเส้นทางครับโอ้โห นี่แหละเขาเรียกว่าเส้นทางธรรมชาติของแท้นะครับ ทางเข้าไร่ครับนี่แหละครับ ผม ไป หาทางเข้าไปก่อน ตรงนี้นอกทางก็นี่มีกิจญาติแล้วคนนี้ อู้อู้ไปครับผม ไปเอาวัวไปลงกันครับผม มาแล้วครับมาลงแล้วครับ ถึงแล้วมาเร็วลงมาเร็วไป พาลูกลงมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มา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  ลงมากินหญ้า ไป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 เร็ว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  มามา อ้าว ไม่อยากลงจังติดใจรถเลย มาเร็วตัวน้อย อ้าว มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ครับกำลังลงรถนะครับ มาเร็ว มา พี่ไปไล่ท้ายได้ไหมพี่เดี๋ยวอ๋อเลยพี่ มันยังตื่นที่ เออมันยังตื่นที่อยู่ ไปเร็วไปเร็วไป ลงมาลงมา มาก้าวมาเร็วเออก้าวมาก็ให้ก้าวมาเร็ว ต้องใช้ไม้แหย่สักหน่อยนี่พี่ เอาตัวน้อยลงมาแล้วไปเร็ว ฮะ ไปลงมาเร็ว เดี๋ยวนี้พี่ นี่ครับลงรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถึงที่แล้วครับ กินหญ้า โอ้ เอาลงกินหญ้า โอเคครับผมครับตอนนี้เราก็ลงวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เดินทางต่อครับ เจอกันสกลนครนะครับขากลับสกลนครนะครับว่างก็ทักได้นะครับผม ทางผ่านนะครับฝากได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณที่ใช้บริการครับ